ญาติโยมสาธุชน ลูกเพิงลูกเทียนลูกหลาน ทุกคนเด้อที่เป็น ศิษยานุศิษย์ลูกเพิงลูกเทียนของหลวงปู่สมศิษย์ วัดป่าศักดาราม ขณะนี้ก็ หลวงปู่นี่คือในปีนี้หลวงปู่จะได้พาลูกหลาน สร้างบารมี คือ ทางมหาวิทยาลัยสงฆ์ ร้อยเอ็ด เพิ่นได้มา ปรึกษาหารือกับหลวงปู่อยากให้หลวงปู่นี่ไป ดูแลมหาวิทยาลัยสงฆ์ เพื่อได้จัดตั้งมูลนิธิ เอาปัจจัยส่วนนี้ไปพัฒนา มหาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดของเฮา มหาจุฬาเป็นทุน มูลนิธิให้ลูกหลานได้ ศึกษาเราเรียนหรือเป็นการ ภัตตาหาร ค่า ศึกษาเราเรียนของลูกของหลาน แล้วก็ เพื่อให้ได้ให้ความรู้ลูกหลานเพราะฉะนั้นหลวงปู่ สมศิษย์นี่ เห็นความสำคัญในการศึกษาโรงเรียน ของลูกของหลานคือในปีนี้ก็ เป็นปีแรก เป็นปีแรกที่ทั้ง มหาวิทยาลัยสงฆ์เพิ่นให้คำปรึกษากับหลวงปู่ หลวงปู่ก็ ยินดี รับคำเพิ่นมาปรึกษาหารือก็เลย คิดตั้งคิดตั้งใจตั้งปณิธานแนวแนวว่าที่ ช่วยเพิ่นพัฒนามหาวิทยาลัยสงฆ์ของเฮานี่เจริญรุ่งเรืองต่อไปแล้วก็แต่อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ ซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮา หลวงปู่ทองมาถาวโรนี่ก็เรียกว่า เพิ่นเป็นเทพเจ้า แห่งลุ่มแม่น้ำชีซึ่งศิษยานุศิษย์ได้กราบไหว้ เคารพมาอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้เพิ่นจะได้ จากลูกหลานไปแล้วคือคุณงามความดีที่เพิ่นได้สร้างไว้ก็ยัง แพร่กระจายไปยังลูกยังหลาน ยังทำศรัทธาลูกหลานได้เคารพกราบไหว้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นหลวงปู่ก็ยังที่ได้ ขอ บารมีเพิ่นนี่ล่ะมาบารมีเพิ่นมาร่วมสร้างมูลนิธิเป็นรุ่นพิเศษอีกจักรุ่นแล้วก็เพื่อที่ได้เอาไปให้ทั้ง พระผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นได้มอบเป็นที่ระลึกให้ ลูกหลานส่วนผู้ใดจะไปร่วมในวันบุรพาจารย์ ยี่สิบเจ็ดสิงหานี่แหละที่จะมาถึงนี่แหละจะไปร่วมกันดังนั้นก็เคียงขอ เจริญพรบอกบุญมายังลูกเพิงลูกเทียนทุกคนนี่แหละที่เป็นหลวงปู่หรือผู้ที่บ่มีโอกาส ที่ได้ไปธรรมกราบหลวงปู่สมศรียุทธิวัฒน์นี่ก็ที่ได้ตั้ง เป็น กองทุนไว้นี่ลูกหลานมากก็มาบริจาคคนละ เฟื่องสลึงตำลึงบาทตามกำลังศรัทธาเพื่อเป็นการสะสมเพื่อได้ไปสมทบในการ วันบุรพาจารย์มหาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดส่วนผู้ได้ไปร่วมงานในครั้งนั้นก็ คงจะได้ไป ร่วมทำบุญไปรับของที่ระลึกจากพระเถระผู้ใหญ่เพื่อจะมาร่วมงานดังนั้นหลวงปู่จึงบอก บุญมายังลูกเผิงลูกเทียนทุกคนลูกหลานทุกคนนี่ล่ะเห็นความสำคัญในการศึกษาเพื่อลูกหลานจะได้เกิดสติปัญญาหรือเป็นการเชิดชูบำรุงพระพุทธศาสนาแต่หลวงปู่ก็ บ่มี อย่างอื่นดอกทุนทรัพย์ก็ว่าหลายอาศัยบารมีของหลวงปู่เฮาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อให้หลวงปู่ของเฮาเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติหลวงปู่ของเฮาไว้หลวงปู่ทองมาถาวโรวัดสว่างทาสี ซึ่งพระเถรารูปใดก็เคารพกราบไหว้เพิ่นที่เป็นหลวงพ่อจังหวัดทุกๆองค์มาก็กราบเคารพมาเท่าที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกคนเด้ออย่าลืมวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานี่ให้ได้ไปร่วมกันที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดวันบุรพาจารย์ไปร่วม ทำบุญน้ำกันเพื่อไปให้ ทุนการศึกษาลูกหลานไปสะสมบุญเอาไว้เจริญรุ่งเรืองและเป็นการไปสะสมบุญไปร่วมกันพุ่นละหลวงปู่ก็จะได้สละเวลาไปร่วมกันในพุ่นละจึงขอเจริญพร บอกบุญมายังลูกเผิงลูกเรียนทุกคนนี่ล่ะผู้ที่อยู่ไกลอยู่ไกลที่เป็นศิษยานุศิษย์หลวงปู่ที่เคารพในหลวงปู่ทองมาถาวโรก็ดีคือเคารพในหลวงปู่สมศิษย์ก็ดีก็คือหลวงปู่นี่ขอแผ่บอกบุญให้ได้มาร่วมกันเพื่อได้นำปัจจัยนี่ไปสมทบเพิ่นเพื่อจะได้ดำเนินการเป็นทุนการศึกษาให้ลูกให้หลานได้เจริญรุ่งเรื่องสืบต่อไปจึงขอเจริญพรลูกหลานทุกคนณโอกาสนี้ด้วยเถิด